สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ่อสวัสดีช่วง เย็นนะครับ สี่โมงกว่าแล้ววันนี้ก็มากับน้องโอ๊คนะครับ สวัสดีวันที่สิบเอ็ด วันที่สิบเอ็ดเดือนมีนาคมนะครับ สวัสดีนะครับ ก็ <coughs> วันนี้ก็มาทำการ เป็นสะพานบุญให้กับญาติธรรมนะครับให้กับพี่กุลสายหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยนะครับ ก็ ก็ตอนแรกผมกับน้องโอ๊คก็วางแผนว่าจะไปวัดฉลองนะแต่ว่าดูแล้ว การไปซื้อปลาปล่อยเหมือนที่ผมบอกนะครับ ผมแนะนำนะครับ ขออนุญาตนะ ให้คุณไปซื้อที่ ตลาดที่เขาจะนำไปทุบหัวจะดีกว่า เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าปลาเหล่านั้นน่ะเขาจะนำไปถูกฆ่านะครับ เราได้ช่วยชีวิตเขาโอ๊คฟูงมาครับ อันนี้เป็นปลาดุกนาหนึ่งตัว ก็อยู่ในกระมังเดียวกับปลาหมอก็เลย เราก็เลยช่วยเขามาด้วย แล้วก็เป็นปลาหมอนะครับ โอ๊คซูมมา <coughs> ปลาหมอเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ปลาหมอจำนวนตัวใหญ่นะฮะวันนี้ปลาหมอหนึ่ง
โอ้ย
ปลาหมอเป็นจำนวนสองตัวนะครับ เอาแล้วครับเมื่อกี้เขามันหลุดมาเดี๋ยวต้องจับเข้าใหม่ มาช่วยให้มาช่วยมาช่วย โอ้โห ไม่ได้อะไรเงี้ยงมัน พ่อมาช่วยลูกโอ๊ตถ่ายไป ปลาหมอตัวใหญ่นะครับตัวนี้ปลาหมอตัวใหญ่เลย ปลาหมอนี่เป็นปลาหมอทองด้วยสองตัวนะครับโอ๊ตซูมมา โอเคครับปลาหมอตัวใหญ่สองตัวแล้วก็ ปลาดุกนาหนึ่งตัวครับก็วันนี้ขอเป็นสะพานบุญให้แก่พี่กุลนะครับสายหลวงปู่ดูนะครับเป็น ญาติธรรมสายหลวงปู่ดูพรหมปัญโย เราก็จะนำปลาทั้งหมดนี้ไปปล่อยกันวันนี้ก็มากับน้องโอ๊คครับวันนี้เรา ก็โอเคผมจะให้ข้อคิดนิดนึงนะครับ <coughs> ถึงแม้การให้เราใช้ให้ชีวิตนะครับ เราย่อมได้ชีวิต จำไว้นะครับชีวิตคนหนึ่งไม่มีอะไรสำคัญนะครับการที่คนเราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บคือลาภอันประเสริฐที่สุดนะครับ ผมจะบอกไว้นะครับผมขอผมกับน้องโอ๊คขอตั้งสัจจะในการช่วยเหลือสรรพสัตว์ต่อไป สิ่งแวดล้อมธรรมชาติถึงแม้วันนี้ปัจจัยผมไม่ได้นั่นเองคือผมมาเป็นสะพานบุญให้เขาก็ขับรถมาแล้วก็มาซื้อปลาไปปล่อยให้เขานะครับแล้วก็เป็นปิตินะครับที่เราได้ร่วมเป็นสะพานบุญให้เขาโอเคเดี๋ยวเราไปปล่อยปลาครับผม โอ๊คตามมาครับ
พี่คนตูมีคนปลูกต้นกัญชาพี่ ต้นกัญชานี่พี่ต้นกัญชา
เออปล่อยเขา เขาตัดหญ้าแล้วนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยส่งมาให้พี่นะ ส่งมา ส่งวิดีโอมา เร็ว เอาลงมาเลย เอามุมไหนมุมนี้ง่ายๆก็ได้ มุมนี้ง่ายอ๋อโอเคโอ้ถือ หรือเอาตรงนู้นตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้แหละครับโอเค เดี๋ยวมามามาลองมาสำรวจ มุมนี้ก่อนแป๊บนึง มุมนี้มันจะง่าย มันเป็นเนี่ยโอ๊ต
อืมอืมน้ำน้ำ
มันไม่ได้เป็นนั่นนะนั่น อืมฝั่งนู้นด้วย โอ๊ตถือว่ากันถือว่ากัน เอาขอพี่เดินขอพี่เดินขอพี่เดินไปหน่อย เอามุมนี้ด้วย โอเคสวัสดีครับเมื่อกี้เราดูสำรวจที่นะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยปลาหมอนะครับทั้งหมด ปลาหมอตัวใหญ่ทั้งหมดสองตัวใช่ไหมครับสองนะโอ๊ตนะ ปลาหมอสองตัวตัวใหญ่เลยปลาหมอครับ ปลาหมอสองตัวตัวใหญ่แล้วก็เอ่อ เอาโอ๊ต ซูมค้างไว้นิดนึงเดี๋ยวพี่จะแคปหน้าจอไว้แป๊บนึง เดี๋ยวนะ สาม สอง ใกล้ๆหน่อย สามสอง สามสองหนึ่งโอเค โอเคโอ๊ตเอ่อถือกล้องไว้ โอ๊ตนั่งนั่ง ถ่ายมาที่พี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่อธิษฐาน ตั้งจิตตามนะถือมือพนมทำท่าพนมมือข้างหนึ่ง ณ <coughs> วันนี้ข้าพเจ้านายกิจฉกาจกุล นายชีวิตเรือนเพชรขอตั้งจิตอธิษฐานณวันนี้ขอบันทึกบุญวันที่สิบเอ็ดเดือนมีนาคมพศ สองห้าหกห้าข้าพเจ้านายกิจฉกาจกุลนายชีวิตเรือนเพชร ขอตั้งจิตอธิษฐานเป็นสะพานบุญให้แก่พี่กุล พี่กุลญาติธรรมสายหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเพื่อปล่อยปลาหมอ เป็นจำนวนสองตัวให้เขา มีชีวิตรอดปลอดภัย พ้นจากการถูกฆ่าถูกกักขังถูกหน่วงเหนี่ยวเป็นอิสระ และปล่อยปลาดุกนาจำนวนหนึ่งตัวขอให้ข้าพเจ้าในกิจการที่คุณ ข้าพเจ้าขอน้อมบุญเวลานี้จงถึงแด่พี่กุลหลบสายหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยและแฟนของพี่กุล ขอให้แฟนพี่กุลจงหายจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดทั้งมวล ข้าพเจ้าในกิจการกุลขออานิสงส์การเป็นสะพานบุญนี้ข้าพเจ้าขอน้อมบุญนี้จงถึงแด่เทวดาประจำตัวข้าพเจ้าในกิจการที่กุล นางธนิดาชกาที่กุล และขอน้อมบุญนี้จงถึงแด่นางสาวพิจมนศาสตร์กลางเจ้ากรรมนายเวรขอน้อมจิตบุญนี้จงถึงแด่ท่านท้าวพญายมราชนางสาวธีรสองน้อย และคุณแม่วนาสองน้อย ข้าพเจ้านายข้าพเจ้า
นายธีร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 ยุทธ์เรือนเพชร
ขอน้อมบุญนี้
ขอน้อมบุญนี้
จงถึงแด่เอ่ยเลย
จงแด่
ที่ข้าพเจ้าเป็นสะพานบุญ
ที่ข้าพเจ้าเป็นสะพานบุญ
กับพี่กิตวันนี้
กับพี่กิต
ขอน้อมบุญนี้ถึงส่งแด่
นางนี่นางนางนี่พรัตทัตตรุจิ
อ่าไปต่อเลย
เอ่อ ครอบครัวผมพี่
เออเอ่ยครอบครัวแล้วก็ได้เอา
นายบุญช่วยเรือนเพชร
และครอบครัวทั้งหลายด้วยเถิดอ่ะ
แล้วครอบครัวทั้งหลายที่อยู่อยู่กับข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าและพี่กิต
ขอให้ข้าพเจ้าได้พี่กิต
พบแต่ความสุข
พบแต่ความสุข
ปราศจากความทุกข์
ปราศจากความทุกข์
ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
ขอให้ข้าพเจ้าพี่กิต
ขอพระเจ้าข้าพเจ้ากับพี่กิต
ได้โชคลาภ
ได้โชคลาภ
เพื่อได้มีชีวิต
ได้มีชีวิต
และทำมาหากินต่อไป
ทำมาหากินต่อไป
เลี้ยงชีพต่อไปด้วยเถิด
เลี้ยงชีพต่อไปได้เถิด
สาธุ
สาธุ
ข้าพเจ้าขอน้อมท่านท้าวพญายมราชแม่ธรณีแม่คงคาจงเป็นสักขีพยานในการไปสะพานบุญของข้าพเจ้าในกิจการกุลนายยุทธลำเพชรให้แก่พี่กุลสายลมบุดูพ้นปัญโยให้วันนี้ด้วยเถิด โอ้ถ่ายไว้ จะลื่นไหม ถ่ายแล้วถ่ายตรงมา
อ่า
ถ่ายส่องมาส่องมาส่องมานี่ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปัตตา เดี๋ยวปลาดุกให้โอให้โอให้โอปล่อยนะ ปัจเจกานังจะยังพระรัง ตูมา อาระหังตานังจะเตเชนะตูมาตูมา เชนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาตูมา ไปลูกสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภรปัตตา ปัจเจกานังจะยังพระรัง อาระหังตานังตูมา จะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิไปลูกไปไปหนึ่ง สังฆังอธิฐามิ แป๊บนึงครับรอเขา ปลาหมอเขายังงงๆน้ำอยู่ เราจะให้เขา โอเค โอเคโอเค โอ้ถือไว้ เทเลยนะเดี๋ยวพี่ถือให้ แป๊บแป๊บยังใจเย็น อ่ะไป ปล่อยเลยปลาดุกอ่ะ จับไปนี่ว่าอันนึงลงไปจับแล้วก็เทลงเลย โอเคครับเดี๋ยวน้องโอ๊คจะปล่อยปลาดุกนาอีกตัวนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอให้บุญนี้ของน้องโอ๊คทำดีและประทานบุญถึงแด่ให้โอ๊ค มีความสุขมีโชคลาภนะครับก็นั่งนั่งก้มนั่งก้มลง โยนเลย โอเคครับก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับวันนี้ ปล่อยหยิบถุงพลาสติกอันนั้นมาด้วยถุงพลาสติกอันนั้น ถุงพลาสติกสองใบเลยโอ๊ตหยิบขึ้นมา ถุงพลาสติกอันนั้นอ่ะ อันนั้นอันนั้นหยิบถึงไหมอันนึง ไม่ถึงใช่ไหมเออแค่นี้ก่อน ก็โอเคครับเสร็จสิ้นภารกิจนะครับวันที่สิบ วันที่สิบเอ็ดนะครับ วันที่สิบเอ็ดเดือน สามนะครับเป็นทานบุญให้แก่พี่กุลนะครับอ่าน้องโอ๊คพูดสั้นๆครับ เกี่ยวกับอันนี้การอันนี้สงส์ในการช่วยชีวิตสัตว์ครับ
ครับ คือ เราช่วยชีวิตช่วยชีวิตสัตว์ ถือถือว่าเราพอปล่อยเขาไปอิสระ และ
เราก็ย่อมได้สุขภาพชีวิตด้วยใช่ไหม
สุขภาพ สุขภาพชีวิต เอ่อ และและจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ
แล้วก็ฝากด้วยบอกว่าเวลาเราปล่อยอะไรอย่าไปกินอันนั้น
ครับเวลาเราปล่อย เวลาเราปล่อยเราอย่าไปกินอะไรอันนั้น
โอเคครับอ่ะน้องโอ๊คถืออันนี้พี่หน่อย ส่งมาก่อนจบนะครับเราก็เก็บขยะด้วยโอ๊คถ่ายพี่มาถ่ายพี่ สไตล์พวกผมเก็บหมดนะครับอันนี้คือขยะครับ อันนี้คือขยะจากคนนะครับที่ว่ามากิน มากินมาเที่ยวแล้วก็ไม่ไม่ทิ้งกันนะครับโอเค ก็เก็บได้พอได้เก็บนะครับพอได้เก็บ ก็ผมฝากช่อง Volunteer of the Sea ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบ ยี่สิบสองนะครับฝากด้วย ก็โอเคครับยังไงขออนุญาตจบ คลิปแค่นี้ครับนี่ก็ขอฝากทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันแล้วก็ ฝากด้วยนะครับถ้า เราอย่าเบียดเบียนสัตว์นะครับเป็นไปได้ให้ช่วยชีวิตสัตว์นะครับให้มาก นะครับนะ แล้วก็ มนุษย์ทุกคนจำผมเข้าใจนะครับมนุษย์ทุกคนต้องอยู่รอดเพื่อการกินเขาแต่ว่า เวลากินสัตว์เข้าไปแล้วพยายามแผ่เมตตาให้เขานะครับ บุญที่เราที่ทำดีไปแล้วเราเราแผ่ให้เขานะครับ แล้วเป็นไปได้อย่ากินสัตว์ใหญ่นะครับผมแนะนำ หลีกเลี่ยงสัตว์ใหญ่อย่าไปกินพวก โคกระบือ อย่าไปกินสัตว์ใหญ่ครับจะเป็นอันนี้ส่งมากโอเคฝากด้วยครับสวัสดีครับ
ไปพี่พี่พี่เดี๋ยวผมถ่ายไป
อ่าเร็วเร็ว
ครับ
เอาสั้นๆเร็วสั้นๆเร็ว
ครับ ครับเอ่อ เราปล่อยปล่อยสัตว์ที่ว่า เอ่อ ในในในตลาดเพื่อเพื่อให้ชีวิตเขาเขามีชีวิตรอด คือ เราปล่อยสัตว์แล้วเราเราจะรู้สึกว่าปลาบปลื้มปิติใน ในตัวตัวเราเอง
อ่าโอเคครับงั้นแค่นี้ครับบนโอ๊ตฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ